พุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธประชอบดีให้ลูกริ่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงซวยศัตรูมหมดมวยสิ้นมรณา mm hmm. เปิดโลกเปิดจิตครอบจักกวานอำนาจลังภัยศาลผู้คนเมต mm hmm. ตา mm hmm. เดินดงแดนใกล้ขอองาศาสดาจงช่วยคำจุน